ในขณะนี้จงประสิทธิ์พรสวัสดิ์สิริเจริญสิริเจริญชนเจริญสุขเจริญผลเจริญกำลังกำลังสมัยพิราชทุกพิราชโศกพิราชโรคพิราชภัยประสงค์สรรกุศลใดขอให้สำเร็จตามจิตท่านทั้งหลายทั่วถ้วนทุกประการขอให้ท่านทั้งหลายได้กล่าวสัทธสัญญาณสาธุการสามครั้งพร้อมๆกันเถิดสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทา ม
น้ำหนักค่ะ
ิ เป็นแท่งแล้วชูขึ้นเลยครับในช่างใหญ่
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอ
นี่แหละทองแท่งนะครับเนี่ยทองแผ่นเดียวกันรวมกันเป็นแท่ง
น้ำหนัก น้ำหนักเท่าไหร่บอย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงนะ
ชูให้ญาติโยมได้เห็นหน่อยครับ ชูให้ญาติโยมได้เห็นหน่อย
โอเค
นะ นี่จากนั้นเราก็จะนำไปรีดนะครับกรรมวิธีก็คือการรีด
เขียนได้
นะครับรีดเพื่อให้เป็นแผ่นบางๆ
เดี๋ยว 355เดี๋ยววางอีกทีนึง
เพื่อที่จะได้หุ้มองค์หลวงพ่อโต
ค่ะ
ที่ วิหารอุโบสถแก้ววัดสังฆทานท่านใดไปกราบก็ให้เกิดความปิติ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ 355โอเควางได้แล้ว ใช่ เดี๋ยวอย่าพึ่งนะ มือถืออย่าพึ่งเข้า
เอิบอิ่มใจว่านั่นล่ะคือทองคำบริสุทธิ์แท้ๆที่เราได้บริจาคไป
เคลียร์ สาม
ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อวิชัยหลวงปู่วิชัยก็ให้เกิดความเก็บอิ่ม
เมื่อกี้บอย
เปรมปรีเดี๋ยวหลวงพ่อจะ
replay ภาพซิน้ำหนักอะ
เรียนเชิญไปในการเชื่อมทองอีกครั้งหนึ่งนะเมื่อทองรีดเป็นแผ่นแล้วนะก็จะได้เรียนเชิญคณะศิษยานุศิษย์
น้ำหนักที่เมื่อกี้ภาพ
ในองค์หลวงพ่อวิชัยหลวงปู่วิชัยไปเชื่อมทองที่หลวงปู่โต ในวิหาร
355.0
ในขออภัยในพระอุโบสถแก้วอีกครั้งหนึ่ง
โอเค
อีกสักครู่หนึ่ง
ใช่ มันมองไม่เห็นเมื่อกี้ถ่ายรูปไปแล้วล่ะ 355 จุด
เราก็ท่านก็จะได้เห็นร่วมกันนะเห็นร่วมกันว่าทองคำ
โอเค
นะ
มา 355.0เพราะว่าถ่ายเป็นหลักฐานไปแล้ว
ที่ได้บริจาคกันในวันนี้ได้หล่อหลอมเป็น เอาตั้งที่นี่ครับตั้งที่นี่อ๋อเซลฟี่กันอยู่ นี่นะนี่นะเห็นด้วยกันนะ
พี่กุ้งก็ถ่ายไว้เหมือนกัน
เห็นทุกท่านนี่หลวงพ่อไปลินชูให้ดูแล้วนี่นะ
ค่ะหลวงพ่อ
นี่
ค่ะ
355.0 นะเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อกี้นี้นะ
355.0 หลวงพ่อมุมนี้ด้วยค่ะหลวงพ่อ
นี่นะเป็นทองแท่งเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วจากนั้นจะได้นำไปรีดนะให้เป็นแผ่นบางๆเพื่อที่จะได้เชื่อมกับองค์หลวงพ่อโตของเราสืบต่อไปนะคณะศิษยานุศิษย์ในองค์
หลวงพ่อคะมุมนี้ด้วยค่ะหลวงพ่อ
หลวงพ่อวิชัยหลวงปู่วิชัยก็ให้ปราบปลื้มปิติ
ค่ะ
นะที่หลวงพ่อท่านได้รับบริจาคมาบัดนี้ได้หลอมแล้วนะ เพิ่มมา 22.6 กรัม
สาธุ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 
นะครับ
สาธุค่ะโอ้ยน่าชื่นใจ
พวกเราก็จะเป็นบุคคลผู้มีความเพิ่มพูนด้วย
สาธุค่ะ
นะทองเพิ่มทองพูนขึ้น้มานะครับครูบาอาจารย์พระเถระผู้ใหญ่ก็จะได้อธิษฐานจิตจากนั้นหลวงพ่อก็จะส่งไปรีดให้เป็นแผ่นบางๆนะถ้าใครเคยไปตักบาตรพระกรรมฐานต้นเดือน
โอ โหหลวงพ่อ ทอง 99.9 อ่ะ
ทุกๆเดือนที่วัดสังฆทานแต่ก่อนก็จะมีการเชื่อมองค์หลวงพ่อโต
โอ้สาธุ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 ค่ะ
นะฉะนั้นหรือเราไปกราบนะหลวงพ่อโต ที่อุโบสถแก้ววัดสังฆทานก็จะยังความปราบปลื้มใจให้เราท่านทั้งหลายตลอดกาลนานว่านี่แหละคือส่วนหนึ่งที่ทอง เราได้บริจาคในการหุ้มองค์หลวงพ่อโต นะ ดังนั้นก็ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาศรัทธาสาธุชน23 บาทถ้าตีมูลค่าก็1 ล้านบาทหลวงพ่อบอกนะครับ
สาธุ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 
อนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งครับ สาธุ
สาธุสาธุสา
สา ธุ
ธุ
สาธุ
สาธุ
อนุโมทาม
อนุโม ทามิ
ิ ที่จะนำไปรีดและก็หุ้มองค์หลวงพ่อโตที่อุโบสถแก้ววัดสังฆทานนะครับ
ให้เวลาถ่ายนะคะ ค่ะ ซัดข้าวตอก
ปัญญาพุทโธเมสรณังวรังเอ เตนะสาจวัจเจนะโสตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอ เตนะสาจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง
สาธุค่ะ
เอ เตนะสาจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลัง เทยาโน
หลวงปู่
เน มากายานัง
รองเท้าอะค่ะหลวงปู่
นันทิวาคโนเอวังตวังวิชโย ทิจยาสุจยมังคะเลอภราจิตบาลังเกเสเสพัทวิโก
หลวงปู่ไม่ได้ใส่รองเท้า
พิเศเกสัมปโมทานังอาคาปะโตปะโมทติสุ นาคาตังสุมังคลังสุภาพาตังสุโหติตังสุขโตสุโหโตจัสเยทังพระมจาริสุปตังทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเต
ไปหลวงพ่อซัด
ป ทากินังป
เอาดอกไม้ดอกไม้ไปหน่อย
ทากินานิกตวะ
ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
นรพันตาเท โตที่โบสถแก้ว
ดอกไม้หลวงพ่อไป
วัดสังฆทานของเรา ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ยังโตโพธิยามุเตสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหติชยาสุจยมังคะเล
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยบอกทางนี้ด้วย
อภรา ชิตปัญญาเกเสเตมัตเวโภคะเวอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุภาเทเตปะทัง ปะทากินานิกตวานารปัง เอ ปะทากิเน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสา
ท่านอาจารย์เชาคะ ได้พรมทองหรือเปล่า
เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา โย วาจันตุสัพพะโรโค เวนัส
เอาอีก เอาอีกบุ้งแบบเมื่อกี้ดีแล้ว บุ้งเลย
โย โสเก
เฮ้ย
ปัจจัย
บุ้ยมันต้อง
ที่ญาติโยมรวบรวมวันนี้ก็จะนำไปรวมกับ
ใช่ มันต้องตึงตึงให้
ปัจจัยที่วัดสังฆทาน
อุตส่าห์ได้ตั้งเป็นล้านนะ
แล้วก็ไปซื้อทอง และจำนวนเท่าไหร่แล้ว